โอเคครับผมวันนี้ผมเจอฮารุนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการ Juke นะครับผม ก็ เราจะมาพูดถึงแมสกันก่อนดีกว่า คือถ้าคุณจะ Juke ได้อะ คุณต้องรู้จักแมสแต่ละแมสก่อนนะครับผม ซึ่งแมสที่เราจะแนะนำให้เล่นกับแนะนำให้เล่นกับที่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่อง ของแมสแต่ละอันก่อนดีกว่าเราค่อยไปพูดถึงเรื่องที่แมสที่แนะนำให้เล่นหรือไม่ให้เล่นนะครับผม โอเค แมสที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็จะมีอยู่2แมสนะครับผม ที่แนะนำให้เล่นแบบ แนะนำเล่นแบบเยอะๆเลยนะ เล่นให้แบบให้ชินแล้วคุณก็จะสามารถใช้แมสนั้นคุ้มจริงอะไรจริงนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกับแมสแรกครับผมแมส LT นะครับผมคือแมสนี้ สภาพนี้คือผมยมนี้คือน่าจะเห็นนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นตัวถึงเรียกว่า LT กันนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกว่า LT โอเค วิธีการเล่นแมส LT ตรงนี้นะครับผมก็คือจะมีอยู่2แบบคือ เมื่อฆาตกรไล่เรานะครับผมเราก็จะทำการกระโดดข้ามเข้าไป ปุ๊บดูว่า killer เขาจะตามมาทางนี้ หรือเขาจะหลอกไฟ นั่นเองนะครับผม ซึ่งในสถานการณ์นี้ killer เขาจะมีอยู่2อย่างคือ เขาตามมาปุ๊บใช่ไหมเขาจะหลอกไฟมาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมอันนี้คือเขาจะหลอกไฟก็คือเขาจะเดิน moonwalk มานี่มานี่มานี่ดิมานี่ แต่เช่นว่าผมโดนคนนี้ไล่ปั๊บใช่ไหม ปุ๊บผมโดดปั๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยคือเขาจะไล่เราก็เดิน วิ่งวนไปไงเรื่อยๆก่อน ปุ๊บ อันนี้เรารอดูครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาหลอกปุ๊บเราก็ คือในจังหวะที่ว่าเราเล่นตรงเนี้ยไอตัว L เนี่ย ไปไกลๆก่อนเซตมันเสียงหัวใจ ไปไกลไปไกลไปไกล <laughs> นั่นแหละ โอเคการจังหวะที่ว่าเรา โดดตรงเนี้ยไอแมสตัวเนี้ย แมสตัว L เนี่ยมันมีจุด safe zone จุดหนึ่งครับก็คือเมื่อเราโดดไปปั๊บ อย่าเพิ่งวิ่งอย่างนี้นะให้เราวิ่งวนมาก่อนตรงนี้ก่อน เห็นไหมตรงนี้ มันจะเห็นสองฝั่ง ซึ่งถามว่าทำไมถึงต้องยืนตรงนี้ เพราะเมื่อ killer หลอกไฟครับ สมมติเราข้ามมาปั๊บยืนอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างเงี้ยให้เห็นไฟ killer คือถ้าเห็นว่า killer โผล่หัวมาปุ๊บเราวิ่งมาทางนี้ได้ไง get นะเราวิ่งมาทางนี้ได้ปุ๊บ แต่ถ้าเมื่อเราวิ่งมาสักพักอะเซนมานี่ เซนเดี๋ยวเซนทำการหลอกไฟอะวิ่งมาอย่างเงี้ยคือว่าแบบพี่ข้ามใช่ไหมเซนมานี่เซน มาฝั่งนี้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 แล้วพี่ข้ามใช่ไหมปุ๊บ เซนหลอกไฟฝั่งนี้ เนี่ยพอเขาวิ่งมาปุ๊บเขาจะหลอกไฟเห็นไหมฮะ ถ้าเรายืนดูตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าเขาหลอกไฟไม่หลอกไฟ ไม่จำเป็นต้องเห็นฝั่งนี้ก็ได้เราเห็นแค่ตรงนี้พอเพราะว่าเราจะมีหน้าต่างให้มองอยู่แล้ว แต่เมื่อเราเห็นตัวเขาเซนโผล่ฝั่งนี้ให้หน่อยหลอกไฟแบบโผล่ฝั่งเนี้ย ปุ๊บเห็นปะเราเห็นไฟเขาก่อนแล้วเราก็เห็นว่าเขามาทางนี้เราก็ยังยืนตรงนี้ได้นาน ซึ่งเมื่อเขาไล่เรานะครับผมเราก็จะวิ่งต่อได้โดยการที่ว่า เราต้องรอ รอให้เขามาเห็นให้เราเห็นให้เราเห็นตัวเขาปุ๊บ เห็นปะครับเขาเราก็วิ่งกันอยู่แค่นี้ครับ โอเคไปไกลเลย นะครับผมอันนี้คือเทคนิคนิดนึงนะครับผมโอเคซึ่งวิธีการเล่นของ Matt LT ตัวนี้ก็คืออย่างนี้ โดดข้ามมาปั๊บ ดู killer ครับ killer หลอกไฟเอ้ยไม่หลอกไฟก็วิ่งไล่ปกติ เราก็แค่ข้าม ปุ๊บ ตรงเนี้ยตรงนี้เราดูตรงนี้นะครับผมให้เราวิ่งข้ามออกมาปั๊บดู killer ครับ เฮ้ยเขามาทางนี้ปุ๊บอ้อม แล้วเราโดดนะครับผมพึ่งผมจะให้น้องผมไล่เลยนะ เซนเริ่มไล่พี่ตั้งแต่ตรงนี้เซนเดียวตรงนี้เซนเดียวตรงนี้ ตรงนั้นแหละไล่ ผมโดดข้ามปุ๊บ ดูครับ killer มาทางนี้เราก็โดดกลับได้ เห็นไหมอยู่แค่นี้ครับแล้วรอดู killer killer เข้าไปทางนู้นครับเราก็ดู เนี่ยแค่นี้ครับ ยืนดู killer ก่อนแล้วค่อยเดินอันนี้เขาหลอกไฟเห็นปะ เราก็อยู่แค่นี้ครับผมตรงนี้เราข้ามได้ต่อ นั่นเองครับผม เราดูครับ เขาบอกแค่นี้ คือสังเกตของจุดสังเกตของ killer คือไฟเห็นปะไฟสีแดงข้างหน้าเนี่ย มันมีเว้ยเราก็แค่มองเห็นปะอยู่แค่นี้ครับ เขาไล่อันเนี้ย เห็นปะ เราก็แค่ไล่เราแค่เดินแบบปึ๊บไปเรื่อยๆโดดไปเรื่อยไปเรื่อยๆผมอันนี้คือ trick ในการเล่นแมสของ LT นะครับผมไปตรงนู้นไปตรงนู้นเซฟไปตรงนู้น ไปไกลเลยเสียงดัง ฮะ จะปิดเสียงเบาเสียงเกมหน่อยนะกันนะ โอเคเมื่อไปข้างนั้นผมโอเคนะ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นแมส LT นะผม โอเคเรามาถึง แมสเทพกันบ้างผม อ๋อแมสเทพจะมี2รูปแบบครับผม คือไม้จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับผมและหน้าต่างจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ และถ้าเกิดไม้อยู่ฝั่งนี้หน้าต่างจะอยู่ตรงกลางที่มันโล่งโจ้งนะครับผม โอเค ซึ่งวิธีการเล่นทางนี้นะเราจะเล่นทางนี้นะสมมติว่าเราจะเล่นตั้งแต่ทางนี้ ทางนี้ กับหน้าต่างนี้นะครับผมวิธีการเล่นผมให้เขาไล่เราจากทางนี้ งงไหม คือแบบ ถ้าเราอะโดนไล่อย่างเงี้ย ถ้าเราโดนไล่อย่างเงี้ย เห็นปะ มันจะโดดหน้าต่างได้ช้า ดูนะปุ๊บผมจะวิ่งมาอย่างนี้ คือเนี้ยมันจะโดดหน้าต่างอย่างนี้ แต่เมื่อผมโดนฆาตกรอะไล่อย่างนี้แล้วผมไล่อย่างนี้ปุ๊บผมเล่นเขากับเขาอย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บเห็นปะ เราก็จะกระโดดข้ามได้เร็วกว่า โดนตีได้ ช้ากว่า เซตมาเซตมาเนี่ย สมมุตินะเซนเดี๋ยวพี่บอกอะไรก็ไล่นะ ปุ๊บไล่เลยเนี่ยเห็นปะเราดูเขาครับเราก็เนี่ยโดดตรงเนี้ย มันจะเร็วกว่าอีกอย่างคือเขาต้องเสียเวลาอ้อม แล้วก็วิ่งต่อไปครับ ดูว่าเขาหลอกไฟไหมถ้าเขาหลอกไฟเนี่ย ก็แค่วนกลับ เรายังมีไม้ไว้ save ครับผมแต่ถ้าเราโดดฝั่งเนี้ย คือมันจะเล่นอย่างนี้เรามีสิทธิ์โดนตีได้ง่ายกว่าครับ โอเค พอละพอละ โอ้ไอสัตว์ โอเค ประมาณนี้นะครับผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ Juke เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ผมก็ Juke พอเป็นนะต้องพูดประมาณนี้ แป๊บนึงฮิวตัวเองแป๊บนึงนะฮะ ดีมากที่ไปไกล ก็มาถึงการเล่น เนี่ยไม้เอ้ยจุด safe zone safe zone คืออะไรประมาณ safe zone คือตรงนี้ครับ safe zone คือจุดที่เราเห็นสองฝั่งนั่นแหละผมจะเรียกว่า safe zone เช่น เราโดน killer วิ่งมาไล่ทางนี้เราโดนไล่ทางนี้ปุ๊บ หยุดดูก่อน killer อุ้ย killer เขาไฟโผล่ทางนี้เราก็วิ่งวนต่อ แต่เมื่อเราไม่เห็นไฟแต่เมื่อเราวิ่งมาอย่างนี้ก่อนดูนะ วิ่งมาอย่างนี้ปุ๊บแต่เมื่อเราไม่เห็นไฟตามหยุดครับหยุดตรงไม้ตรงนี้นะตรงนี้เท่านั้น นะครับผมวิ่งมาปุ๊บ เอ้ยเดี๋ยวไฟ killer ไม่อยู่เราก็มารอวางไม้ตรงนี้ได้เลยนั่นแหละ แต่ที่ของเราก็คือต้อง ให้เห็นสองมุม อันนี้ก็คือ safe zone อีกแบบหนึ่งแต่ safe zone อันนี้คือเราต้องอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ เอ้ย killer หลอกไฟ เราวิ่งมาอย่างเงี้ยสมมติเราวิ่งมาปุ๊บ เฮ้ย killer หลอกไฟวะรอดู killer มาทางนี้ปุ๊บเราก็วิ่งกลับ อยู่แค่นี้ คือด่านที่คนหลายคนน่ะหรือพวก Juke เก่งๆจะชอบก็คือด่าน พวก Auto Haven โคมินฟาร์มแล้วก็แมมมิลัน นะครับผม3ด่านหลักนั่นเอง ก็อันนี้คือวิธีการเล่นแมทเทพคือมันเล่นง่ายมาก คือแบบเราต้องใช้ไม้ให้คุ้มที่สุด คือเราวิ่งโดนไล่ปุ๊บแล้วก็โดดหน้าต่าง วิ่งมาทางนี้ปุ๊บเราจะโดนสุดละเซนไล่มาเซนไล่มา สมมติว่าเราโดนไล่อะไม่ต้องหลอกไฟนะไล่มาปกติเลย เนี่ยปุ๊บเราวิ่งไปก่อนสักพักหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวสักพักเราก็ต้อง พอเห็นปะพอเขาใกล้ถึงตัวเรา เราก็ต้องใช้ไม้ตัวเนี้ย แค่นี้ครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราวิ่งรอบต่อไปเนี่ยเราโดนตีแน่ๆ เก็ตนะ สมมติว่าผมโดนไล่ เซนไล่มาไล่ปกติเลย ส้มโดนไล่เลยนะ ปึ๊บ หลอกฟงหลอกไฟด้วยก็ได้เซนเอาตามที่ถนัดเลย เนี่ยเราเข้าข้ามนี้นะ ก็เห็นปะเกือบโดนตีแล้วเห็นปะ เขาถึงไม่นิยมเล่นทางไอ้นี่กัน โอ้นี่โดนหลอกไฟว่ะ เนี่ยแล้วก็โดดปึ๊บ อย่างนี้ก็เล่นได้นะดูว่าเขาข้ามไหมเขาข้ามครับผม ข้ามกลับด้วยเห็นปะเราก็วิ่งฉีกมาเลย เห็นปะ การมองไฟเป็นสิ่งสำคัญนะผม ไอ้เหี้ยโดนหลอกไฟเองเห็นปะ คือถ้าเราไม่ได้อยู่ตรง safe zone ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยผมจะโดนหลอกไฟแบบตะกี้นี้เลยคือตะกี้ผมมาผวาแบบ ว่าเขาต้องมาอยู่เขาต้องมาโผล่ตรงเนี้ยแต่ผมไม่ได้มายืนตรง safe zone ไงผมมายืนตรงเนี้ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมจะมองไม่เห็นเลยเว้ยเห็นปะ เซนมานี่หน่อยเซน มานี่มานี่ เซนยืนอะเซนยืนตรงนี้แล้วหันหน้าเข้าหาเงี้ยเข้าหากำแพงนี้ยืนตรงพี่ยืนตรงพี่ยืนตรงพี่เลยยืนตรงเนี้ยตรงไอ้เนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วหันหน้าเข้าหากำแพงดูนะทุกคน ว่าเราอยู่เงี้ยปุ๊บ นั่นต่อให้อยู่เงี้ย เราไม่เห็นไฟแดงเลย เราจะโมโฟกัสกับตรงนี้ ซึ่ง killer เขาจะหลอกไฟได้ง่ายมากถ้าเราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เมื่อไหร่เราจะโดนเป็นจุดบอดของเกมเลย ซึ่งต่อให้คุณมองหลัง ข้างหน้าคุณก็ไม่เห็น ต่อให้คุณมองข้างหน้าข้างหลังคุณก็ไม่เห็น ซึ่งมันเป็นจุดบอดครับ เลยเนี้ยเลยมีจุด safe zone ตรงนี้เข้าไว้ โอเค แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งอีกแมสหนึ่งที่ผมไม่แนะอันนี้ผมถึงแม้ที่ว่าไม่แนะนำให้เล่นนะ เดี๋ยวขอฮิวตัวแป๊บนึงนะครับผม แล้วเราจะพูดถึงแมสที่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แมสที่ไม่แนะนำให้เล่นก็จะมีแมสทึบกับแมสสี่แถว อะไรคือแมสทึบอะไรคือแมสสี่แถวมาฟังกันเลยครับผม อย่างเงี้ย เรียกว่าแมสทึบ ทำไมถึงเรียกว่าแมสทึบ มันมองไม่เห็นครับ ตัวเนี้ยเราจะมองไม่เห็นมัน จะมีรูติดเดียวเนี่ยเห็นปะ เวลาเราเล่นกับ killer เนี่ย ใครเขาจะไปมองรูติดหนึ่งอะ ถูกไหม เล่นเล่นเล่นอยู่เงี้ยอุ้ยเราไม่เห็น killer เราก็มองรูเนี้ยใช่เหรอมันก็ไม่ใช่เรามันก็ไม่เชิงมองตรงนี้ครับ ซึ่งพอเราวิ่งอยู่เราก็จะมองแต่โฟกัสหลังเห็นปะ อันเนี้ยเรียกว่ารอบยาว อันนี้รอบสั้น อันนี้รอบสั้น ถ้าจะเล่นแมนนี้จริงๆนะ ถ้าถึงแบบเราต้องเล่นอะเราต้องเล่นจริงๆอะ นี่ครับรอบสั้นวนได้วนไปเลย หน้าถูไปเลย ถูไปครับ ถูไปเลย killer มาถูไปครับ เรื่อยๆ safe zone ตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้เลย เพราะอะไรเราเห็นทั้งสองฝั่ง แต่แมสทึบ ตรงเนี้ย เห็นแค่ฝั่งเดียวทำไมเห็นแค่ฝั่งเดียว เมื่อ killer เดินมาปุ๊บหลอกไฟปุ๊บเขา moonwalk มา คือเขาอยู่ตรงนี้แล้วไง คือเราเห็นเขาอีกทีคือเขาอยู่ตรงนี้แล้วไง ซึ่งห่างกับเราแค่เท่าไหร่เขาง้างมาก็ตีเราได้แล้วรอบต่อไปอะ ถูกไหม เลยแนะนำให้เล่นรอบสั้นนะรอบสั้นเล่นนี้ปึ๊บเซนมาไล่เซนมาไล่แบบปกติหน่อย ไม่ต้องหลอกฟงหลอกไฟมาตีไม่ต้องตีนะ สมมติว่าเนี่ยปึ๊บเราวิ่งแค่นี้ครับ ถูไปเลยครับหน้าถูแมสไปเลย วนไปเรื่อยๆ จำเป็นใช้ไม้จริงก็วางไปแค่นั้นเอง คือถ้าเกิดเป็นรอบถ้าเป็นรอบยาวเซนไปยืนตรงนี้ตรงนี้เซนยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่บอกให้ไล่ก็ไล่ แต่ทีเนี้ยไล่เลย ถ้าเป็นรอบอย่างเงี้ยดูนะ เราเห็นปุ๊บเราแค่วิ่งเราวิ่งแค่นี้คือแบบไม่แทบไม่เห็น killer เลยเห็นปะ เห็นปะ ไม่แทบไม่เห็น killer เลยเว้ย เซนอยู่ที่เดิมเซนอยู่ที่เดิมก่อนอยู่ที่เดิม แล้วเซนไล่เลยหลอกไฟด้วยพี่มีอย่างเงี้ยปุ๊บ คือถ้าคุณดู safe zone ตรงเนี้ยเห็นปะแม่งแทบจะโดนแล้วเว้ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันมองไม่เห็นเว้ย คือมันเราจะมองไม่เห็นมันแล้วเว้ย ช่างมันเซน คือถึงแนะนำว่าเซนมาเล่นแบบหลอกไฟก็มีหลอกไฟด้วยแต่ไม่ต้องตีนะเนี่ยเห็นปะตรงนี้มันเห็นครับมันเห็น ทุกมุมเลยเห็นปะ พอจริงๆแล้วก็แค่วางไม้แค่นั้นครับ ส่วนอันนี้มันเป็นแมสประมาณแบบที่ว่ามันจะสุ่มมาให้อยู่แล้ว สุ่มมาให้อยู่แล้วนะ ทำไมถึงสุ่มมาให้อยู่แล้วมันก็คือให้เราได้เล่น ก็คือวิธีการเล่นอันนี้คือจะง่ายง่ายง่ายมากนะใส่มาไล่แบบปกติห้ามตีนะไม่ต้องตีไม่ต้องตี แล้วแค่ดู killer แล้วก็แค่เดิน กด A อย่างเงี้ยเรื่อยๆเห็นปะ A ไปเรื่อยๆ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 เนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่อย่าชิดเกินนะ เนี่ยเห็นไหมปะ แค่นี้ครับผมแต่ถ้าเราจะเล่นอะไรก็เล่นได้นะ โดดข้ามปุ๊บดู killer killer หลอกหรือไม่หลอกก็แค่วน เห็นปะ แค่นี้เองครับผม จำเป็นจริงๆก็วางไม้ถ้าจำเป็นจริงๆแบบ สมมติว่าอ่ะ killer อยู่ประมาณนี้ละ killer อยู่แบบใกล้ใกล้ไปใกล้ไป killer อยู่ใกล้ๆเราประมาณแบบเนี้ยเราต้องวางละตรงเนี้ยเราต้องวางละ ไม่งั้นเราล้มแน่ก็แค่สมมติว่าอ่ะเซนไล่พี่เลย มันจะ fade ทำไมล่ะ ไล่ไล่เลยไล่เลย ปุ๊บเนี่ยอ่ะสมมติว่าผมเล่นก่อนปุ๊บเล่นปกติเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ต้องวาง ตันไม่ตันไม่ต้องคิดครับเอาแค่ว่าวางไปก่อน วางไปก่อนนะวางไปก่อนจริงๆแนะนำบอกเลยว่าวางไปก่อน อันนี้ก็เป็นแบบที่มันจะมีแถมมาให้ใน deathmatch อยู่แล้วนะครับผม ใน map นั้นนะครับผม เล่นก็คล้ายๆกับแมตตะกี้นี้แหละ แต่ระวังหลอกไฟนิดนึง safe zone ตรงนี้เลย safe zone มันอยู่ตรงไม้อยู่แล้ว ถ้าเราโดนล่อให้มาตรงนี้นะเราวิ่งฉีกออกมาเลย get นะโอเค ป่ะมาแมสสิแถวเซตตามพี่มา เห็นพี่ไหมเนี่ย เออ นี่แหละ อันเนี้ยคือผมบอกเลยว่าไม่แนะนำให้เล่นจริงๆ มันเป็นแมสที่แบบไม่โอเคเว้ย เวลาผมเล่นอะ เวลาผมเล่นผมเล่นแค่นี้เว้ย เซนมาไล่ปกติเลย มาไล่ปกติแบบไปต้องแต่ไม่ต้องตีนะ คือมันโดนหลอกไฟแป๊บเดียวก็โดนแล้วไง คือผมเล่นแค่แหละปุ๊บผมวางเลย จริง แมสนี่ผมวางเลย เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรเหรอ นี่ไง รอบตัด มันสั้นมาก สั้นเกินอ่ะ เห็นปะแต่ถ้าเราเล่นจริงๆอ่ะ ปุ๊บวิ่งมาปั๊บกระโดดข้าม เราก็ไม่รู้ด้วยเราจะโดนเห็นปะผมก็ไม่เห็น killer จะหลอกไฟหรือไม่หลอกไฟก็ไม่รู้ อันนี้ข้ามปั๊บ killer หลอกไฟมาตีเรา อ้อมมาตีเราก็โดนแหละ อันนี้แนะนำไม่ให้เล่นเอาแบบประมาณแบบ เราแบบจะใช้จริงๆก็คือวางไปเลย วางเสร็จปั๊บก็ปล่อยเลย โอเคนะ โอเค อันต่อไปครับผม นี่เลย บ้านเล็กคือต้อง Juke ให้เป็นนะครับผม Juke ให้เป็นและใช้ให้คุ้ม ก็คือ สมมติผมโดนไล่จากทางนี้ ปุ๊บผมโดนก่อน เฮ้ย killer ไม่หลอกไฟ killer เดินตามปึ๊บปึ๊บบน อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งโดดข้ามบน ดูเอ้ยหลอกไฟดู safe zone ครับ safe zone safe zone ตรงนี้เลย ตรงนี้เอาหัวโขกไปเลย หัวชี้ไปเลย เห็นทั้งสองทาง เห็นทั้งสองทาง killer เดินทางนี้ killer ข้าม ถอย ดู safe zone killer เดินมาทางนี้ปึ๊บ หยุดก่อนดู ก่อนที่เราไม่ต้องหยุดครับ เราเดินปุ๊บเรามองหลัง เฮ้ย killer ไม่โผล่วิ่งขี่มาตรงไม้ แค่นี้ครับ killer โผล่เราวิ่งออกมา เฮ้ย killer จะข้าม killer ข้ามเราออกปึ๊บดู killer ข้าม ข้ามตรงนี้ เรามีโอกาสวิ่งไปถึงตรงนี้ เราก็วิ่งไป แล้วก็ต้องใช้ไม้ ย้ำนะครับว่าถ้าเราวิ่งมาตรงนี้แล้ว killer ตามมาติดๆเซนมานี่เซน เซน เซนมานี่หน่อยปุ๊บเนี่ย แล้วเซนข้ามหน้าต่างพี่หน่อย ข้ามหน้าต่างจากข้างใน ข้ามหน้าต่างจากข้างในมา สมมติผมโดนไล่นะ ปุ๊บ เซนข้ามหน้าต่าง ปุ๊บ ข้ามปุ๊บ เราก็วิ่งไปเลยครับ เนี่ยเรามีโอกาสถึงนี้ใช่ไหม นี่ครับ อย่าไปโดดหน้าต่างนะ โดดคือโดนนะ เอาใหม่นะ เซนรอข้ามหน้าต่างแต่พี่บอกนะ ข้ามเลยเซน เนี่ยปุ๊บ เนี่ยเห็นปะเขาข้ามมาแล้ว เราก็แค่เดินไปครับผม มี Dead Hard เราใช้เข้าไม้เท่านั้นนะ Dead Hard ใช้เข้าไม้แล้วก็มาวางเลย ไม่งั้นเราจะโดนฟรี สมมติผมโดนไล่ตามอยู่เงี้ยปุ๊บ นะผมโดด ยังไง killer ก็ตีครับ อันนี้คือบอกเราไว้ห้ามตีไงประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง เราโดน killer ตีไปแล้วผม เซนลองตีพี่ดิเซนลองข้ามออกมา ข้ามมาแบบพี่บอกข้าม ปุ๊บ เราเล่นไปก่อนนะผมเล่นได้คือเล่นไปก่อนเล่นได้คือเล่นไปก่อน เล่นได้คือเล่นไปก่อนเล่นได้คือเล่นไปก่อน เนี่ยสมมติว่าเราเผลอชะงักปุ๊บ เห็นปะเราเกือบโดนแล้วแล้วทีนี้ช่วงงนขึ้น เราก็เห็นปะ ทีนี้ไม้เนี่ยสำคัญแล้วคือเราต้องใช้เลยนะ ถ้าใช้คือใช้ได้เลยสมมติว่าเราวิ่งตามไล่พี่เลยเซนไล่ไปปกติเลย นี่ครับ ถ้าเรายังมีไม้เหลืออยู่นะไม้เหลือให้เล่นอยู่ก็เล่นไปเลยเล่นตรงอื่นไปเลย ประมาณนี้ คือพยายามหาต่อคอมโบให้ได้อันนี้คือเราก็วิ่งฉีกเข้าบ้านเลยครับดู killer เขา killer ตามไหม killer ตาม มองดูข้างหลังครับ เรียบร้อยเลยเฮียเห็นปะเราแค่มองหลังสำคัญนะเอ้ยมองไฟสำคัญนะ ปึ๊บมองอยู่เนี่ย killer ตามเราก็กระโดดเลย killer ตามครับผมเราโดดไป ปึ๊บดูครับ เห็นไหมเราวิ่งเข้าไม้เห็นปะเราก็ได้ใช้ไม้แล้วเห็นปะ ฟรีครับผม ฟรี1,000เซนไล่แบบปกติตีล้มเลย นี่คือไล่แบบปกติตีล้มนะ เงี้ยเราต้องใช้ไม้นะใช้ไม้ ปุ๊บแล้วเราก็ค่อยโดด ไม่ใช่ว่าเรางกไม้นะเราอย่าไปงกไม้นะ แล้วเราก็มาต่อที่ LT ถ้าต่อได้ก็ต่อไปเลย ผมจะจุ๊บแบบไอ้นี่ไปเลยนะ ฉีกได้ฉีกครับฉีกได้ฉีกจะอยู่ที่เดิมนาน อีกอย่างหนึ่งในการเล่นในการจุกเราต้องใจเย็นครับ เราต้องใจเย็นครับ ยิ่งเราใจเย็นอ่ะเรายิ่งเล่นได้ง่ายขึ้นใช้ skill ก็ได้เช่น วิ่งครับเห็นปะ ถ้าเราใจเย็นยังไงมันก็โอเคเว้ย รอดูครับ ใช้ skill fake ก็ได้เซนไม่ต้องห่วง เห็นปะ ถ้าเราใจะเย็นนะเราเล่นนี้ก็ได้ รอดูนิดนึงดูนิดนึง วางครับเห็นปะ ถ้าเราใจะเย็นมันก็เล่นได้มันไม่มีอะไรยากครับผม ต่อแมทเทพได้เลยเห็นปะ ข้าม เห็นปะเราจะมีสิทธิ์โดนนะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกข้ามหน้าต่างตรงนี้ เห็นปะ ดูครับผม เฮ้ย หลอกไฟ เนี่ย เห็นปะ ถ้าเราดูไฟเป็น เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นครับ ให้ killer กะโหลกกะโหลกอย่างนี้คือเราสามารถหลุดได้ครับผม killer อ่อนเกิน พูดไปอย่างนี้ไปเลยครับ พูดไปเลย killer อ่อนเกิน อะไรอย่างนี้ killer ก็จะฮึดขึ้นมา <laughs> ประมาณนี้ครับผม โอเค มาเซนอุ้มเลย โอเค อันนี้ก็หมดแล้วแหละ มันไม่มีอะไรเยอะแล้วแหละ ส่วนเรื่อง Juke เด็กอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังในคลิปหน้านะผม ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผม เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้เร็ว